เจ้าค้ายังบ่บิว บ่ได้ฮ้องอีแม่เนาะ ว่าสิโอนเงินให้สแลเขาก็บ่โอนเนาะปะนี้
เขาให้เราแล้ว
ให้เงินสดสิวะ สมพอเห็นมิดๆอยู่
เป็นใจฮอดแม่ คิดฮอดพิลึกเลย เป็นไง
โอ้ปลาแดกแซ่บ หอมห่วยๆปลาแดกนี่ เบิดไวขนาดปลาแดกแซ่บ
มันสิขึ้นมาบ่อีแม่
อันนี้ก็
สิขึ้นมาบ่อีแม่
อ๋อมันยังไม่ได้กิน ยังไม่ได้กินข้าวสวย
แล้วบอกว่าจะฟ้าวมา แม่จะทอดหม้อไปเด้อแม่เอามันเด้อ
บ่ส้มเสย ใส่น้ำตาลหลายเลย มาไวเด้อแล้วเด้อ อันนี้เขาเซาแซ่บตำแซ่บแห้ง ตำครกนึงกินเวลาไปสามนาที ตำแซ่บ อู้แดงสะใจ มันแซ่บนะมะกอกนะตำนะ มันแซ่บนะอย่างเด้ สูตรเด็ดเคล็ดลับมันอยู่ในมะกอก เด้อ ลงไปเลย ที่เด็ดครับ อือหือ ยังบ่อยากส้มอยู่เลย ว่าความจริงก็ก็ส้มแล้วล่ะแต่ว่า เอารสเค็มมาอีกน้อยหนึ่งก็จะพอดีละ ปลาแดกบ่แซ่บเนี่ย ปลาแดกแซ่บมันแม่นตัวนี้ที่ปลาแดกแซ่บ อืม อืม เอาละเรียบร้อย
พี่พ่อนี่คือที่มาว่ะ เอาคือบ่มาปานนี้ คือบ่มาปานนี้
ไปไปกินบัดนี้ เรื่องบ่โอเคบ่ ได้อยู่เนาะได้อยู่ได้อยู่เป็นตาแซ่บอยู่